บทที่ 58 ซูเราะห์ อัลมุญาดะละฮฺหรือนางผู้โต้เถียง เป็นซูเราะห์มะดานียะห์ อยู่ในภาคที่ 28 มีจำนวนทั้งสิ้น 3 ตอน 22 โองการ บทนี้ได้ชื่อจากโองการที่ 1 ซึ่งกล่าวถึงหญิงคนหนึ่ง ชื่อเคาละห์หรือคุไวละห์บินตีมาลิก บินซะละบะห์ นางได้มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พลางกล่าวว่า สามีของนางซึ่งเป็นคนแก่แล้วและมีอารมณ์ฉุนเฉียว ชื่ออัลส์ อิบนีซอมิด ได้หย่านางแบบซิฮาร์ ซึ่งเป็นการหย่าชนิดหนึ่งตามประเพณีของอาหรับก่อนสมัยอิสลาม คือเมื่อชายกล่าวแก่ภรรยาของตนว่า เธอเป็นเสมือนหลังของแม่ของฉัน อันตี้อาลายากะซอฮรีอุมมี ก็ถือว่าเป็นการหย่าแล้ว คำว่าซิฮาร์มาจากคำว่า ซอฮรุน หลัง เมื่อได้กล่าวเช่นนี้แล้ว สัมพันธภาพระหว่างสามีภรรยาก็ขาดลง ถือเป็นการหย่าประเภทหนึ่ง แต่ฝ่ายหญิงไม่มีสิทธิ์จะออกจากบ้านของฝ่ายชายเพื่อไปอยู่ที่อื่นได้ นางจะต้องอยู่ในบ้านนั้นเสมือนผู้ถูกทอดทิ้ง นางเขาละได้รับการปฏิบัติเช่นนี้จากสามีของนาง จึงได้มาฟ้องท่านนบี ท่านได้ปลอบว่าควรอดทน เพราะอัลส์เป็นลูกของอาของนาง ต่อจากนั้นจึงได้มีวะฮีโองการที่ 1 ถึงโองการที่ 4 ท่านนบีจึงบอกนางเขาละว่าให้สามีของนางปล่อยทาสคนหนึ่งเป็นไทยเพื่อแก้การหย่าเช่นนี้ นางได้ตอบแทนว่าสามีของนางเป็นคนจนไม่มีทาสจะปลดปล่อย ท่านนบีจึงแนะนำให้ถือศีลอดติดต่อกัน 60 วัน นางได้ตอบแทนว่าสามีของนางเป็นคนแก่ถือศีลอดไม่ไหว ท่านจึงแนะให้บริจาคอาหารแก่คนยากจน 60 คน นางได้ตอบว่าเขาไม่มีอะไรเลยที่พอจะบริจาคเป็นทานได้ ทันใดนั้นก็มีคนเอาผลอินทผลัมมาให้ท่านนบี 1 ถุง นางเขาละจึงว่านางจะเอาผลอินทผลัมนี้ไปให้เขาได้ไหม ท่านตอบว่าเอาไปสิ นางก็ได้เอาไปแจกให้คนยากจน 60 คน แล้วนางก็ได้อยู่กับสามีของนางตามเดิม หะดีษนี้จากบันทึกของท่านอบูดาวูดบทที่ 13 กิตาบุตตอลาก บาปที่ 16 ผู้เล่าหะดีษกล่าวว่าถุงอินทผลัมนั้นหนัก 60 เซาะ และท่านอบูดาวูดได้ให้ข้อสังเกตว่า นางเขาละได้ให้กัฟฟาเราะห์คือการไถ่โทษของการสิฮาร์นี้โดยไม่ได้ถามสามีก่อน ในกรณีเช่นใดก็ตาม การซิฮาร์นั้นได้ถูกยกเลิกไปแล้ว และในสมัยนั้นเป็นหน้าที่ของฝ่ายชายต้องทำกัฟฟาเราะห์ แม้การซิฮาร์นั้นจะเป็นแก่ทาสี ก็ต้องชดเชยไถ่โทษทำนองเดียวกัน การซุบซิบนินทาเพื่อมาดร้ายต่อผู้อื่นนั้นเป็นที่ห้ามในศาสนาอิสลาม ปรากฏในโองการที่ 7 ถึงโองการที่ 10 ถือว่าการกระทำเช่นนั้นไม่มีมงคลหรือดีงามแต่อย่างใด ซูเราะห์ที่ 4 อายะห์ที่ 114 การคำนับที่กล่าวในโองการที่ 8 หมายถึงปฏิกิริยาของพวกยิว ในบันทึกของท่านอัลบุคอรี บทที่ 79 กิตาบุลอิสติซานี บาบที่ 22 ท่านอานัสได้เล่าว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อพวกอะลุลกิตาบกล่าวสลามแก่พวกท่าน พวกท่านก็จงตอบว่า และแก่พวกท่านด้วย คือตอบรับเช่นนี้ มีหะดีษจากบาปนี้เล่าโดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนีอุมัรว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อพวกยิวกล่าวสลามแก่พวกท่าน แล้วในหมู่พวกเขากล่าวว่า อัสซามุอะลัยกา ขอความตายจงมีแด่ท่าน พวกท่านก็จงตอบว่า และแก่ท่านด้วย ประโยคนี้คล้ายๆกับอัสสลามุอะลัยกา ขอความสันติจงมีแด่ท่าน ท่านหญิงอาอิชะห์ได้รายงานว่า มียิวคนหนึ่งเข้ามาหาท่านนบี และพวกเขากล่าวว่า อัสซามุอะลัยกา ขอความตายจงประสบแด่ท่าน ฉันจึงได้แช่งพวกเขา ท่านนบีจึงได้พูดว่า เธอเป็นอะไรไปเล่า ฉันตอบว่า ท่านมิได้ยินดอกหรือที่พวกเขากล่าวนั้น ท่านกล่าวว่า เธอไม่ได้ยินดอกหรือที่ฉันกล่าวว่า และแก่พวกท่านด้วย ดูอัลบุคอรี บทที่ 56 กิตาบุลจิฮาดี วัสซียัร บาปที่ 98 เมื่อได้อพยพไปอยู่ในนครมะดีนะห์ ผู้นับถือศาสนาอิสลามมีเพิ่มจำนวนขึ้น โองการที่ 11 แนะมารยาทการนั่งและการลุกออกจากที่ประชุม ข้อความในตอนที่ 3 กล่าวถึงพฤติการของพวกยิว กล่าวว่าบทนี้ถูกวะฮีก่อนบทที่ 33 เพียงเล็กน้อย ซึ่งในบทนั้นมีกล่าวถึงการซิฮาร์เช่นกัน ซูเราะห์ที่ 33 อายะห์ที่ 4
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
แน่นอน อัลลอฮ์ทรงได้ยินคำพูดของนางคอละห์ผู้โต้เถียงเจ้าเกี่ยวกับสามีของนาง และอุทธรณ์ความขมขื่นต่ออัลลอฮ์ที่นางถูกหย่าแบบซิฮาร์ และอัลลอฮ์ทรงได้ยินการโต้ตอบของเจ้าทั้งสอง แท้จริง อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงได้ยิน ผู้ทรงเห็น
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
บรรดาในหมู่สู่เจ้าผู้หย่าภรรยาของพวกเขาโดยเรียกนางเป็นแม่ นางมิได้เป็นแม่ของพวกเขาตามประเพณีนั้นโดยแท้จริง ไม่มีผู้ใดเป็นแม่ของพวกเขาเว้นแต่นางผู้ให้กำเนิดพวกเขา และแท้จริง พวกเขาแน่นอนกล่าวคำพูดอันน่าเกลียดและโกหก และแท้จริง อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงลบล้างความผิดผู้ทรงอภัยเสมออย่างแน่นอน
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
ส่วนบรรดาผู้หย่าภรรยาของพวกเขาโดยเรียกนางเป็นแม่ แล้วพวกเขาคืนคำที่พวกเขาได้กล่าวไว้เพื่อจะสมสู่นางอีก ดังนั้นการลงโทษของพวกเขาคือ การปล่อยทาสชายหรือหญิงหนึ่งคนเป็นไทก่อนที่เขาทั้งสองจะต้องกัน คือร่วมประเวณี นั่นคือโดยนัยยะนี้ที่สู่เจ้าถูกตักเตือนให้ปฏิบัติ และอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงตระหนักตามที่สู่เจ้ากระทำทั้งสิ้น
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
ส่วนผู้ไม่สามารถหาทาสได้ ก็คือการถือศีลอด2 เดือนติดต่อกัน ก่อนที่ทั้งสองจะต้องกัน คือร่วมประเวณี ส่วนผู้ไม่สามารถจะปฏิบัติการถือศีลอดได้ ดังนั้น การให้อาหารแก่คนขัดสน 60 คน นั่นได้กำหนดไว้ดังนี้ เพื่อสู่เจ้าจะได้ศรัทธาในอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ อย่างแท้จริง โดยไม่คิดทำเช่นนั้นอีก และเหล่านี้คือข้อกำหนดของอัลลอฮ์ และสำหรับพวกปฏิเสธนั้น คือการลงโทษอันเจ็บปวด โองการที่1ถึงโองการที่4 อยู่ในอัสบาบุนนุซูล ดูอบูดาวูดบทที่ 13 กิตาบุตตอลาก บาปที่ 16 โดยนางเคาละห์
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين.
แท้จริง บรรดาผู้ต่อต้านอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์นั้น จะถูกให้อัปยศ เช่นที่บรรดาก่อนหน้าพวกเขาได้ถูกให้อัปยศมาแล้ว และแน่นอน เราได้ประทานลงมา ซึ่งโองการทั้งหลายอันแจ่มแจ้ง และสำหรับพวกปฏิเสธ คือการลงโทษอันน่าอดสู
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد.
วันซึ่งอัลลอฮ์จะทรงให้พวกเขาฟื้นขึ้นมารวมทั้งหมด แล้วพระองค์จะทรงแจ้งพวกเขาตามที่พวกเขาได้กระทำไว้ อัลลอฮ์ได้ทรงประมวลมันไว้ครบถ้วนขณะที่พวกเขาลืมมัน และอัลลอฮ์ทรงเป็นพยานต่อทุกสิ่ง
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
เจ้าไม่ได้คิดดูหรือว่าอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและที่อยู่ในแผ่นดินนี้ การที่พวกสับปลับและพวกยิวชุมนุมลับกันนั้น จงรู้ไว้เถิดว่าไม่มีการซุบซิบกันในสามคน เว้นแต่พระองค์ทรงเป็นที่สี่ของพวกเขา และไม่มีในห้าคนเว้นแต่พระองค์ทรงเป็นที่หกของพวกเขา และไม่มีน้อยกว่านั้น และไม่มีมากกว่า เว้นแต่ว่าพระองค์ทรงอยู่กับพวกเขาไม่ว่าพวกเขาอยู่หนใด แล้วพระองค์จะทรงแจ้งพวกเขาในวันฟื้นขึ้นตามที่พวกเขาประกอบไว้ แท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่ง
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير.
เจ้าไม่ได้คิดดูถึงบรรดาพวกยิวและพวกสับปลับ ผู้ถูกห้ามจากการประชุมลับ แล้วพวกเขาก็กลับไปยังที่ได้ถูกห้ามแก่พวกเขา และประชุมลับกันในการบาปและการเป็นศัตรูและการขัดขืนรอซูลมุฮัมมัดนี้ ครั้นเมื่อพวกเขามาหาเจ้า พวกเขาก็คำนับเจ้า ด้วยการแสดงและคำพูด ซึ่งโดยนัยยะนั้นอัลลอฮ์มิทรงกล่าวต้อนรับเจ้า และพวกเขากล่าวในหมู่พวกเขาว่า ไฉนอัลลอฮ์จึงมิทรงลงโทษพวกเราตามที่พวกเรากล่าว นรกก็เพียงพอแก่การลงโทษพวกเขาแล้ว พวกเขาจะเข้าไปหรือเผาไหม้ในนั้น ดังนั้นมันเป็นที่คืนสู่อันชั่วช้า โองการนี้อยู่ในอัสบาบุนนุซูล
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย ถ้าสู่เจ้าประชุมลับ ก็จงอย่าประชุมลับในการบาป และการเป็นศัตรูและการขัดขืนรอซูล แต่จงประชุมเพื่อคุณธรรมและการสำรวมตนให้พ้นจากความชั่ว และจงสำรวมตนต่ออัลลอฮ์ ซึ่งสู่เจ้าจะถูกรวบรวมยังพระองค์
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
การประชุมลับเพื่อมุ่งร้ายนั้น เป็นการงานของพวกมาร เพื่อมันจะก่อความระทมใจแก่บรรดาผู้ศรัทธา แต่มันจะให้ร้ายใดๆพวกเขาไม่ได้ เว้นแต่โดยอนุมัติของอัลลอฮ์ และณอัลลอฮ์ที่บรรดาผู้ศรัทธาต้องไว้วางใจ
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย เมื่อได้มีกล่าวแก่สู่เจ้าว่า จงหลีกที่ให้ในที่ชุมนุม ก็จงหลีกที่ให้ อัลลอฮ์จะส่งให้ที่กว้างขวางแก่สู่เจ้าในปรโลก และเมื่อได้มีกล่าวว่า จงลุกขึ้นยืนจากที่ชุมนุมนั้น ก็จงลุกขึ้นยืน อัลลอฮ์จะทรงยกย่องบรรดาผู้ศรัทธาในหมู่สู่เจ้า และบรรดาผู้ได้รับความรู้หลายชั้นยังตำแหน่งสูงและอัลลอฮ์ทรงตระหนักตามที่สู่เจ้ากระทำทั้งสิ้น
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย เมื่อสู่เจ้าปรึกษารอซูลมุฮัมมัดเป็นการส่วนตัว ก็จงบริจาคทานแก่คนยากจนล่วงหน้าก่อนการปรึกษาส่วนตัวของสู่เจ้า นั่นเป็นการดีกว่าสำหรับสู่เจ้า และผ่องแผ้วกว่า ครั้นถ้าสู่เจ้าไม่สามารถหาสิ่งใดได้ ดังนั้น อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงอภัย ผู้ทรงเมตตาเสมอ
أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون.
สู่เจ้ากลัวต่อการบริจาคทานล่วงหน้าก่อนการปรึกษาส่วนตัวของสู่เจ้ากระนั้นหรือ ครั้นเมื่อสู่เจ้ามิกระทำเช่นนั้น และอัลลอฮ์ได้ทรงนิรโทษโดยปราณีแก่สู่เจ้า ก็จงดำรงนมาซและจ่ายซะกาต และจงเชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ และอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงตระหนักตามที่สู่เจ้ากระทำทั้งสิ้น
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
เจ้ามิได้เห็นบรรดาผู้สปลับเป็นมิตรกับชนหมู่หนึ่งซึ่งอัลลอฮ์ได้ทรงกริ้วพวกเขาคือพวกยิวดอกหรือ พวกเขามิใช่เป็นพวกของสู่เจ้า และสู่เจ้ามิใช่เป็นของพวกเขา และพวกเขาสบถสาบานต่อเรื่องโกหกทั้งที่พวกเขารู้ดีอยู่
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون.
อัลลอฮ์ได้ทรงเตรียมการลงโทษอันสาหัสไว้สำหรับพวกเขา แท้จริงพวกเขานั้น ชั่วช้าแท้ๆที่พวกเขากระทำ
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين.
พวกเขาได้ถือเอาการสาบานของพวกเขาเป็นโล่ กั้นหรือพรางความเท็จ แล้วหันห่างผู้คนโดยวิธีนั้นจากทางของอัลลอฮ์ ดังนั้นสำหรับพวกเขาคือการลงโทษอันน่าอดสู
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
ไม่ใช่ทรัพย์สินของพวกเขาและไม่ใช่ลูกๆของพวกเขาที่จะช่วยพวกเขาแต่อย่างใดให้รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ได้ เหล่านี้เป็นชาวไฟนรก พวกเขาเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้น
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
วันซึ่งอัลลอฮ์จะทรงฟื้นพวกเขาขึ้นมาทั้งหมด พวกเขาก็จะสาบานต่อพระองค์ เช่นที่พวกเขาสาบานต่อสู่เจ้า และพวกเขาคิดว่า พวกเขาคงอยู่บนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือมีหลักมีเกณฑ์ที่จะปลอดภัยได้ จงรู้ไว้เถิด แท้จริงพวกเขาเป็นผู้โกหก
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
มารได้ครอบงำพวกเขา และได้ทำให้พวกเขาลืมต่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์ เหล่านี้คือพรรคพวกของมาร จงรู้ไว้เถิด แท้จริงพรรคพวกของมารนั้น พวกเขาเป็นผู้ขาดทุน
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
แท้จริง บรรดาผู้ต่อต้านอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ เหล่านี้อยู่ในหมู่ผู้อัปยศยิ่ง
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดว่า แน่นอน ฉันจะชนะ ฉันและรอซูลของฉัน แท้จริง อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงพลัง ผู้ทรงอำนาจ
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
เจ้าจะไม่พบหมู่ชนใดที่ศรัทธาในอัลลอฮ์และวันสุดท้ายรักชอบผู้ต่อต้านอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ แม้พวกเขาเหล่านั้นจะเป็นพ่อของพวกเขา หรือลูกๆของพวกเขา หรือพี่น้องของพวกเขา หรือญาติของพวกเขาก็ตาม เหล่านี้ อัลลอฮ์ได้ทรงจารึกการศรัทธาไว้ในดวงใจของพวกเขา และได้ทรงเสริมพวกเขาให้มั่นด้วยรูห์หนึ่งจากพระองค์ และจะส่งให้พวกเขาเข้าสวนสวรรค์หลากหลาย ณ เบื้องล่างมันมีลำน้ำหลายสายไหลผ่าน เป็นผู้พำนักในนั้น อัลลอฮ์ทรงยินดีต่อพวกเขา และพวกเขาก็ปลื้มต่อพระองค์ เหล่านี้คือพรรคของอัลลอฮ์ จงรู้ไว้เถิด แท้จริง พรรคของอัลลอฮ์นั้น พวกเขาเป็นผู้ประสบความสำเร็จ